สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง วันนี้พ้อกันวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณสิบเอ็ดโมงพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่พี่น้องสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลขอไร่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันสารคา มหาสารคามนะครับ แล้วเบิ่งลูกลูกอ๊อดอายุหนึ่งวันนะพี่น้องบ้านใครหมู่บ้านนี่พี่น้อง บ่อพลาสติก เห็นเป็นพี่น้องน้องอากลากอยู่ บางไข่เห็นปะ ไข่ขาวๆนั่นเอาปอเปลี่ยนคืออาหารเขาเด่น อาหารมือแรกของเขานะครับ ส่วนอยู่นิ่งๆก็คือเขากำลังสิแข็งแรงนะเห็นปะหัวใหญ่ๆนี่ น้ำใสสะอาดนะครับ อันนี้น้ำบาดาลเลยพี่น้อง น้ำบาดาลผมพักไว้โดนมือนะครับ เปิดน้ำบาดาลไว้พักไว้โดนมือ แล้วก็เปิดน้ำบ่อลงใส่น้ำพี่น้องผสมกันไว้เนื่องจากว่าน้ำบาดาลบ่พอ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง บ่อพลาสติกผมเฮ็ดไว้หกบ่อ นี่ ก็เลยมาเบิ่งตัวน้อยกำลังฟักตัวนะพี่น้อง ฟักงามบ่พี่น้องว่าพุ่น เอาคือดำๆกัน เห็นบ่พุ่น ชัดบ่พี่น้อง เขายืนนิ่งเด้ นั่นเห็นบ่เขายืนนิ่งเด้ปานเฮลิคอปเตอร์ เขาสิกระจายอยู่เต็มเลยนะครับ เต็มบ่อเลยครับพี่น้องกระจายอยู่เต็มเลยนะครับ นี่จังบ่อพลาสติก ผมจะเลี้ยงทั้งบ่อพลาสติกทั้งบ่อปูนพี่น้อง ผสมขะขะกันไปนะครับ ผมก็สิพอในบ่อปูน ได้ไข่แล้วก็มาหว่านในบ่อพลาสติกพี่น้อง แล้วก็หว่านในบ่อปูนพร้อมบ่อปูนมีสองบ่อนะครับบ่อพลาสติกอีกมีหลายบ่ออยู่แต่ว่าหนูกัด แต่เดี๋ยวซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิปรับปรุงใหม่อยู่ ใส่มาตรการแบบใดบุญ เห็นบ่อปูนเห็นบ่อพลาสติกบ่อเสี้ยนนะครับ เมื่อคือ อาจารย์เกียงไกรเกียงอาจารย์เกียงศักดิ์ เกียงศักดิ์ฟาร์ม บ้านดอนยม ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหันสารคาคือกันนะครับมหาสารคาม เกียงศักดิ์ฟาร์มด้วยพี่น้องอยู่ อยู่บ้านอยู่บ้านท่ายมเจ้าเห็ดแบบนี้ละ เราเห็ดบ่อพลาสติกนะครับเราเห็ดดีดี เพื่อจะได้ก็โทรไปหาเราเด้อพี่น้อง อยู่บ้านท่ายมเด้อ กับอาจารย์สัญญาแล้วก็เห็นบ่อพลาสติกคือกัน เจ้าพ่อบ่อพลาสติกที่เห็นก็คืออาจารย์เกียงศักดิ์กับอาจารย์สัญญาสัญญาฟาร์ม บ้านย่อ จังหวัดยะโสธรพุ่นพี่น้อง อยู่บ้านย่อตำบลย่อ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรอำเภอหยังวะ อยู่หม่องกล้องเขาน้อยขาแม่ไหมพี่น้องผมลืม ว่ารู้ได้ยังลืม คิดบอกสมองบ่ดีพี่น้อง อาจารย์สัญญาสัญญาฟาร์มพี่น้องเบิ่งในคลิปก็เห็น กดเข้าไปสัญญาฟาร์มกบสัญญาฟาร์ม เห็นโลดพี่น้อง แถวไอ้ แถวจังหวัดยโสก็โทรไปหาเราเลยอาจารย์สัญญาสัญญาฟาร์มนะครับ กดเข้าไป YouTube สัญญาฟาร์มมันเห็นปั๊บโลดพี่น้อง นะครับ ก็ไปหาเราเลยนะกบเราเบิดบ่อยากนะครับ ใส่บ่อพลาสติก ที่ว่าผมใส่บ่อผสมบ่อปูนบ่อพลาสติกแล้วก็บ่อดินสามอย่างสามบ่อนี่ผม เพราะว่าพื้นที่ผม บ่เหมาะนะครับ มันก็เหมาะอยู่ดอกว่าผมมาเสี้ยนมันดินแข็งเป๊กเลย ของผมนี่ ต้องใส่เอารถแก้ดินทรายมาถมนะครับต้องก็เห็ดบ่อพลาสติกได้นะครับ เห็ดหนักจังหน่อยนะครับ เห็ดไว้แล้วก็หนูมากัดเนี่ยเห็นว่าเนี่ย หนูแลนเขาอยู่ข้างในมากัดขาดออกมาเลยสอดพุดออกมา เจ้าของบ่อก็มีนะกบหน่อยตัวนึงอยู่หั่นมันหลายหลายกบหน่อยมาใส่บ่พี่น้อง มันไงล่ะมันรุ่นแรกมันไงมันเลยขึ้นมาครับ ขึ้นมาหากินนะครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งบ่อนี่เบิ่งบ่อนี่มันเป็นไงบ่อนี่บ่อนี่หนาดีนี่บ่อนี่ บ่อนี่หนาบ่ บ่อนี่บ่หนาคือบ่อนั่นนะครับก็หนาอยู่พุ่นอยู่ข้างในพุ่น ดูสีกันนะผมวันเครื่องขันแต่บ่อนเครื่องขันบ่อนขันเต็มๆเลยขันใส่น้ำนะครับ ขันใส่น้ำให้มันให้มันห่างๆเดี๋ยวว่านว่านลงไปนะครับโอ้ยบ่อนี่หลายแท้ นี่บ่อนี่สิบ่เน้นตะบัวพี่น้อง หลายก็บ่ออื่นเลย มันชัดเจนที่สุดว่า น้ำบ่เพิ่มบ่เติมอีกเลยนี่ตรงไว้จังซี่แหละพี่น้องจะเฝ้าเติมนะครับ อืม ผมบ่เติมยังไง จงไว้ยังไงก็บ่ตาย มาเติมฝนบ่ตกค่ำ ถ้าฝนตกค่ำต้องเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ เบิ่งแดดมึงมันหมอกเมฆฝนมาแล้วพุ่น จักสิรอดบ่รอดนี่ เฮ็ดไว้หลายๆจังซี่แหละพี่น้อง เฮ็ดไว้ดีๆฝนมาสะมือเดียวสั่นเรียบร้อยเลย นะครับฝนมาก็เรียบร้อยส่วนมาก พูดให้พี่น้อง เห็นบ่ครับพุ่น บ่อกบอยู่ในพลาสติก งามงามพี่น้อง อันนี้ใส่บ่อน้ำบาดาลนี่โอ้น้ำดินบ่อดิน บ่อดินแต่เขาก็ไอ เขาก็นั่นลงไปไหม เขาเอิ้นนี่ยังก็เขาตกตะกอนเห็นมั้ย ลาดฟาดเขาตกตะกอนลงไปพุ่นน่ะน้ำก็ได้ใสพี่น้อง มันก็เลยเห็นชัดเจนนะครับ ตะกอนนั้นหลายบ่อผม เนื่องจากเป็นบ่อไม้สระไม้ ผมปรุงดินเอาเลยปรุงน้ำบ่อเลยพี่น้อง เอาปูนขาวลงแล้วก็เอาไอ้ เอาปูนขาวเอาไอ้ ปูนไดน้ำไม้นะปูนขาวปูนนั้นไดไดโดไม้ที่เขาเอิ้น ปูนซูเปอร์เขาเอิ้นลงไปแล้วก็ เอาไอ้ อืมยังก็ไอโอดีนลงไปนะครับลงไปขา ขาเชื้อนะครับปูนเขาก็เฮ็ดให้เขาตกตะกอนดีนะครับ มันมาขึ้นมาปุ๊บก็ตะกอนตกเลยนะครับ อยู่ในบ่อก็ตกคือกันพี่น้อง นี่ อันนี้คือการเลี้ยงลูกกอบลูกอ๊อดในบ่อพลาสติกเลยพี่น้อง ว่าเลี้ยงจังไดนะครับตอนนี้ว่าท่านให้กินอาหาร มื้ออื่นก็บ่ให้กินมื้อฮื้อยังสิให้กินจักสี่มื้อก่อนสามมื้อสี่มื้อ เบิ่งความเหมาะสมแล้วก่อนคันเขากิน คันเขากินไข่หมดนี่ เขากินไข่หมดเขาเห่าๆเขาไล่กัดกันนี่แม่นแหละพี่น้องเขาต้องให้เงียเขาเด้ แต่ว่าให้เงียเขากัดกันตายเด้นะครับ เขาสิจ้อยลงคือคนแต่ว่าอยู่นี่มันมีบ่อ มันมีนั่นแล้ว มันมีอาหารอยู่แล้วนะครับเพราะว่าใส่น้ำบ่อดินขึ้นมานะครับ มันก็ได้อยู่ได้สบายนะครับนี่อยู่สบายไม่มีปัญหานะครับ นี่ในการเลี้ยงในในบ่อพลาสติกนะครับ พอเขาใส่น้ำบ่อดินขึ้นมาปั้นน้ำขึ้นมานะครับสูบน้ำขึ้นมานะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า ผมจะไปปลูกต้นตะไคร้ไปพี่น้องสับกันเลยพี่น้อง พี่น้องท่านใดท่านซับก็อย่าลืมเด้อกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ